ดูก้อนหัวน้ำพี่น้อง เบิ่งเอาโลดครับ คักบออู้น้ำทั้งนั้นแน่นๆเลยเนี่ย ป๊าดกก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 ดอกดูด้วยเนี่ยดอกดูปัดดีๆก่อนครับ ป๊าด หัวน้ำเนี่ยเต็มทุกหลอดพี่น้อง เบิ่งเอาโลดครับ ใหญ่งามเลยครับก้อนนี้ครับโอ้โหคุ้มค่าเลยกกกกก ครับก้อนนี้ก็เต็มครับปิดตาพร้อมโอ้พี่น้องใหญ่แล้วผมอ่ะโอ้บทสำแขนกับผมไปทางครับ เอายากไร บ้านผมเอื้นลมหัวกุดพี่น้อง สวัสดีเทิงกอไผ่ครับพี่น้องครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคก มื้อนี้แกออกมาหามิ้มนะครับแต่ว่ามาผู้เดียวเด้อบ่ได้เอาต้นน้ำแตกมานำนะครับ แก มาพอหนึ่งหังอยู่ทางนี้ <laughs> หังน้อยๆน้ำบ่ดีมันได้หรอกครับปิดตาทางเทิงอยู่ พอได้แถมอยู่ ปีนี้มีแต่น้อยๆเลยครับมิ้มบ่รู้ว่าหังใหญ่ไปเสยเบิดนะครับ บ่รู้ว่ามันบ่ลงมาหรือเปล่าแต่แก พอได้กัดอยู่นะครับเดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆมื้อนี้ว่าจะได้จากหังนะครับหวังว่าจะเจอไซส์ใหญ่พี่น้องไปเดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมกันเด้อพี่น้องหวังว่าจะคัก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  มาเลาะสองหากอนี้พี่น้องมีหังหนึ่งอยู่ในนั้น น้อยๆครับอยู่ลึกๆคุณนะเดี๋ยวจุกเอา กอไผ่อันนี้มันหมดมีน้ำดอกนะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน <laughs> มีน้ำบ่โอ้ ถือว่างามอยู่พี่น้องทางจกเข้ามาแล้วก็คืออยู่นะครับ อู้บุญเฮ็ดน้ำแตกคือพานต้นแล้วผม เดี๋ยวตัดออกไปเบิ่งครับงามอยู่หัวน้ำมาหังบ่ใหญ่เนาะ คึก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  เอ้ย มาแล้วพี่น้องงามอยู่ อู้สดจุ่มกุ้มเลยกึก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 หนุ่มน้ำแตกแล้ว <laughs> อุ้ยมองเห็นกิ่งนี้ครับ งามพี่น้องงามโอเคกึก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 ไป ใส่ถุงบรรจุเรียบร้อยพี่น้องงาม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 แตกนิดเดียว หั่งเอาไปเลยครับเดี๋ยวห่อไปตองไปนะครับแต่ อันนี้ก็พร้อมที่จะไปห่อส่งลูกค้าเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปเดินแถวนั้นกันครับนะ มาเลาะแถวที่บอกพี่น้องด้วยครับกะ ไปพุ่นมาแล้ว พูดนะบุมีจากหังเลย เห็นอยู่นี่หนึ่งหังแล้วก็อยู่กอพุ่นอีกหนึ่งหังเดี๋ยวเอาหังนี้ไปก่อนนะครับ ไล่เก็บไปเรื่อยๆอึ๊บ เออ ได้แต่รุ่นนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> โอเค เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวควันใจก่อนครับ ทางขึ้นมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ถึงหังนี้มันสีน้อยแต่พี่น้ำเบือก <laughs> ถึงหังนี้มันสีน้อยพี่น้องแต่เบิ่งน้ำเลยครับ โอ้สดจุ่มกุ้มกะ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  โอ้โหเดี๋ยวตัดลงไปเบิ่งกันครับ คักอยู่น้อยก็ได้น้อยแต่แน่นเนาะคัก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  ตัดลงมาแล้วพี่น้องมาเบิ่งความคักไปพร้อมๆกัน อู้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ผมเพชรถึกตอนใด ดูก้อนหัวน้ำพี่น้อง เบิ่งเอาโลดครับ คักบออู้น้ำทั้งนั้นแน่นๆเลยเนี่ย ป๊าดคัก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 ดอกดูด้วยเนี่ยดอกดู โอ้เหลียงอำพันเลยพี่น้องเอ้ยคักเลย ไปครับเฮาไปเอาอีกหังหนึ่งผมเห็นอยู่กอนั้น ทรงสีใหญ่อยู่ด้วยแต่บ่รู้หัวน้ำเป็นแบบใด ไปครับ อยู่ในกอไผ่เด้อพี่น้องหังนี้ก็บอกเลยนะครับคัก อู้เบิ่งหัวน้ำครับ สวดจุ่มกุ้มคัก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 ไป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 พี่น้องตัดแล้วก็รีบไปหาอีกกออื่นๆครับอู้มันคักอีหลีโซนนี้แม่ แก้วเดี๋ยวลงไปเบิ่งทางล่างเด้อพี่น้องดูครับ ผมมุ่นขึ้นมานี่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 ไม่อยู่นี่นี่มิ้มอยู่นี่ <laughs> ไอ้ เบิ่งก้อนนี้พี่น้อง คัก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  โอ้โห คักเลย โอ้ เดี๋ยวปัดดีๆก่อนครับ ปาด หัวน้ำเนี่ยเต็มทุกหลอดพี่น้อง เบิ่งเอาโลดครับ ใหญ่งามแล้วครับก้อนนี้ครับโอ้โหคุ้มค่าเลย <laughs> กะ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  โอ้โห มันคักอีหลี แถวนี้ได้สองก้อนครับ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง คัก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  ไปครับ มัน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 ขออีก ขี่รถมา มีตัวบินแตกบึนๆโอ้ เป็นผึ้งโพรงพี่น้อง อยู่ในเง่าไม้เง่านี้นะ อ่าครับ เอาบ่ได้หรอกว่าไม้ตรงที่แก่น นึกว่ามิมไหม ไป <laughs> บ้านผมเอื้นลมหัวกุดพี่น้อง พูดเลย พายุหมุน ตัวนี้แหละครับนำพาไฟป่า ได้ดีหลาย โอเค พออยู่ในนี้หนึ่งหังพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปจกกันบ่รู้ว่าหัวน้ำสิคักบ่ไป นั่นครับพี่น้องดำๆลายๆอยู่นี่นะ ทรงหัวน้ำสวดอยู่แต่ผมบ่รู้ว่าก้อนใหญ่ไปเลย หังใหญ่พอควร แต่ขึ้นไปเอา ลงมาเบิ่งกันครับ <laughs> ขอให้คัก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  อ้าวก้อนนี้ก็จัดว่างามพี่น้องปิดตาเป็นส่วนใหญ่ <laughs> แต่สิเอาออกมางามบ่นั่นอีกเรื่องหนึ่งเด้อ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับโอ้ฝนก็คือสิมาแล้วเอ้ยตกต้นไม้ <laughs> ฝนคือสิมาแล้วพี่น้องรีบไปเฮาอ่ะได้จากก้อนเนาะนี่ครั้งที่ห้านี่แหละครับเนี่ย ไปโอเคพี่น้องกว่าสิเอาลงมาได้ อู้ใหญ่อยู่ครับพูดอ่ะ ครับก้อนนี้ก็เต็มครับปิดตาพร้อมโอ้พี่น้องใหญ่แล้วผมอ่ะโอ้บทสำแขนกับผมเป็นทางครับเอายากไร มีรอยบาดแผลด้วยครับเนี่ยกว่าจะเอาลงมาได้เนี่ยผมเป็นง่ายๆเลยเก็บอีกหนึ่งแต้มครับก็ได้ห้าลังแล้วของมื้อนี้ไปเลาะไปเรื่อยๆกลับบ้านแล้วครับ ฝนสิตกก่อนพี่น้องหวังว่าสิได้อีกเด้อคัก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  เลาะมาแถวนี้บ่มีเลยพี่น้องจังใดกะ อาสิกลับบ้านแล้วเด้อฮ้อนหลาย สิตายครับได้สี่ห้ารังกะ ถือว่า โอเคแล้วฮะ <laughs> ได้ค่าน้ำมันค่ากับข้าวตอนแรงกะ พอควรอยู่นะครับ ไปจังใดถ้าบวกได้อีกเฮากะไปสรุปผลงานอยู่บ้านเฮาพี่น้อง โอเคกลับมาบ้านแล้วพี่น้องกะมาเศร้าเมยเศร้าพัก <laughs> นี่เป็นผลงานของเฮามื้อนี้นะครับก็ได้มิ้มมาห้าก้อนเนาะ บึงอากาศมันร้อนไหลพี่น้องน้ำไหลออกมาเบิดเลยพุ่นนะแต่ก็งามอยู่ครับใส่ถุงอยู่ ได้ก้อนงามๆสองก้อนอยู่เนี่ย ไซส์บ่รู้ว่าเท่าไหร่พุ่นนะครับ อากาศมันร้อนเด้อผมห่ออย่างดีเลยนะครับร้อนสุดๆ แต่ก็ยังน้ำไหลออกมันบ่ได้ปิดตาเนาะพี่น้องก็ไหลออกหังก็เอามานำสามหังเดี๋ยวแถมให้ลูกค้าไปครับ อันนี้ไปเห็นหังต่ำๆก็เลยเอาถุงใส่ผึ้งครับสูบหังแล้วก็มัดมาเลยนะครับก็กัดเต็มแขนเลยพอได้ก้อยกินมื้อแรงนะครับพี่น้องบ่ได้ถ่ายเอาเด้อ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับมื้อนี้นะครับหามิ้มแต่ พอได้ค่ากับข้าวแรงนะครับได้แนวกินแรงอยู่ประหยัดไปอีกมื้อหนึ่งนะครับขอบคุณหลายๆไปมารับชมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับช่องหนุ่มบ้านโคกมื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ